เตรียมน้ำด้วยเตรียมน้ำด้วยคู่ที่สอง
รู้สึกยังไงบ้างฮะรู้สึกยังไงบ้าง สุดยอดนะครับผมนะเอาว่ายังไหวอยู่บางคนแบบเฮ้ยเขาจะชกไม่ได้นะครับ
อันนี้ก็ต้องถามเขาแล้วนะครับว่าต่อยกันทำไม
อาชีพแล้วอ่ะอันนี้ อันนี้ไม่สอบใช่ไหมหรือว่าไง ไม่สอบนะโอเค อันนี้ก็ต้องขอเชิญกรรมการเต้นะเพราะเขาน่าจะ
บอกเลยว่าสิงห์อ้วน
แม่นกติกามากกว่าผมนะครับผม
พี่เลี้ยงเขาคือพระจันทร์ฉายนะครับ
มา
แชมป์สองเส้นนะครับสองกติกา โอ้โหยเขาไม่ธรรมดาเลยครับผม อ่ะ face to face ตึงตึงตึง
โอ้คู่ไฮไลท์คู่นี้นะครับผมจับตาชมนะครับผมคู่นี้
ตึงตึงตึง
ขอเสียงหน่อย
เอาวะ เซฟแปลงทองครับผมคู่นี้
เจอของแท้แล้ววันนี้ปีเตอร์สุดๆครับ อ่านชื่อบังฟิก เอามา
เต็มที่ฮะ เอาวะ เปิดขาไปก่อนเดินเข้ามาต่อยฮุกซ้ายหนึ่งทีเลยโอ้โห หนักทั้งคู่ เอ้ยโดนตีตีไหมตีไหม หักออกไป แยบโดนสองโอ้โห หนึ่งสองคืนไป เฮ้ยตีเข่าโอ้โหการคอยังอยู่ เป็นมวยทั้งคู่โอ้โหสิงห์อ้วนก็หนักนะครับโอ้ติดเยียบพี่ปีเตอร์ หนักชก ตีไหม เอ้ย ยังอยู่ ทำอะไรเขาไม่ได้โอ้โหเปิดหน้าให้ต่อยแล้วแข็งเกิน เอาวะ ติดยับเตะล่างไป เตะแข้งโอ้โห หนัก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  เป็นมวยทั้งคู่ใครบอกคู่ เป็นมวยน้ำหนักต่างกันไม่เหมาะสมกันไม่ใช่แล้ว เถียงมาเลยโอ้โห
หนึ่งนาทีผ่านครับ
หนึ่งสองเอ้ยเอ้ยจะจับจะจับ เอาไว้เอาไว้ เอ้ยถีบ เตะการคอโอ้โหอ้วนหนักจริง นี่นะแชมป์ตอนเด็กนะครับ ธรรมดาจะที่ไหนใครลองโดนดูได้เลยใครบอกว่าเป็นมวย เตะหนึ่งสอง อ่ะนะครับผมเป็นการเข้าใจผิดกันนิดหน่อยนะฮะโดนแขนพี่ปีเตอร์ยาวนะครับเอ้ย หนึ่งสองโดนคืน พี่ปีเตอร์ตามหมัดได้ไหมแขนเอ้ยหนึ่งสอง เอ้ยพี่ปีเตอร์ยับกลับไปถอนคืนตลอดเอ้ยเอ้ยเอ้ยหนึ่งสองมาโอ้โห สิงห์อ้วนนี่หนักจริง โอ้โหพี่ปีเตอร์ยับไปเรื่อยนะครับผมเก็บเล็กเก็บน้อย ยับไป เตะขวายับหนึ่งสองโอ้โหแข็งจัดแข็งจริงโอ้ย
หนึ่งนาทีสุดท้าย
หนึ่งนาทีสุดท้าย เอาว่าสิงห์อ้วนทำไงทำอะไรเขาไม่ได้จริงต้องบอกว่าคนนี้ตัดเก่งนะ โอ้โห
เก่งว่ะโอ้สิงห์อ้วนใครเชียร์สิงห์อ้วน
เนี่ย สุดยอดนะครับผมทั้งคู่คู่นี้
โอ้ยสิงห์อ้วนเก่งเกิน
ตอนนี้ตัวจดตัวจ้องพีเตอร์ยับไป ยับออกไปสิงห์อ้วนเช็คทุกว่า
เลยอ้วนส่วนทุกอย่าง
ยับมา
กองเชียร์เขาเยอะจริง
หนึ่งสองโอ้ยตัวหน้าโอ้ย โอ้โห ยับมายับเช็คเลยแข็งจัดสิงห์อ้วนแข็งจัดโอ้ยโอ้ย โอ้โห โอ้โห แข็งจริงนะครับผมสิงห์อ้วนทำอะไรเขาไม่ได้นะ
สิบวิสุดท้ายครับ
ใครว่าหวัดพี่ปีเตอร์มันหนักนะครับผม
เจ็ด หก ห้า
โอ้โห
สี่
โอ้ย
สาม สอง
โอ้โห
หนึ่งหมดยกแรกครับ
สุดยอดครับผมโอ้โหแข็งทั้งคู่นะครับขอเสียงปรบมือให้กับคู่มวยหน่อยครับผม โอ้โหทุกคน ผมขอเสียงเฮดังๆให้กับคู่นี้ได้ไหมฮะอ่า เดี๋ยวยัง รอรอเปิดตัวก่อนค่อยเฮ โอ้โห
สองยกนะครับคู่นี้ผมวิ่งก่อนเลย
นะ โอ้โหครับ อ่าฮะ บนเวทีเต็มที่นะครับผมจบมาเป็นมิตรภาพเป็นพี่น้องกันนะครับผมนะ
ยกที่สอง
เอา ยกที่สอง แยกออกมายังติดอยู่ ทีบ ทีบตีการครับตีการของสิงห์อ้วนสิงห์อ้วนทำไงโอ้โห ซ้ายไปหนักๆโอ้ยติดแยบหนึ่งสอง ยังอยู่เขาแข็งจริง โอ้โหไอ้ ไอ้โอ้โหจะโดนไหม โอ้โห สุดยอดนะแข็งนะครับผมต้องบอกเลยว่าแข็งทั้งคู่นะครับ
กรรมการ save ดีจริง ใครจะไป save โอ้ยเลือดแตกเลยครับผมโอ้โห
โอ้ย
อันตราย
ทำอะไรไม่ได้ คู่นี้ตี โอ้ยโอ้ยโอ้โหมาสิงห์อ้วนก็หนักจริง อย่าให้โดนผมบอกเลย ตี
เดนแมนเก่ากว่าเยอะ
จังหวะนี้อ้าวไม่ตีกรรมการแยกนะครับคู่นี้
ใจเชียร์
หนึ่งนาทีผ่าน
หนึ่งนาทีผ่านไปแล้วนะครับ
เต็มหน้าแต่ก็สู้
เตะไป ไป
หมัดตรง
ไป สิงห์อ้วนคืนทองไปอยู่ สิงห์อ้วนทำคืนได้ไหมอ่าพีเต้เตะมา โอเคนะครับผม
โดนแฉลบไข่นิดนึง
โดนขจับหรือเปล่านะครับผมนะเดี๋ยวเช็คก่อนนะครับ
ได้เบรกได้
ได้ไหม ตอนนี้นะครับผมพี่เลี้ยงเช็คนะครับ
นิ่ง
โอ้โหนะฮะคู่นี้ อ่ะไหวไหมฮะ กำลังเช็คอยู่นะครับ อ่ะ โอเคนะเอาขอเสียงตบมือให้กับคู่นี้หน่อยครับเฮ้ยสุดยอดจริงๆคู่นี้
ไป
เตะไป โอ้ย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 โอ้โหใหญ่โดนหนักถึงอ้วนใหญ่โดน นะโอ้ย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 เฉียบ จะเป็นกูโอ้ยโอ้ยหนักขึ้นมานะฮะ พอพอพอ
อุ้ยเลือดเต็มเลยครับผมเมาอยู่ตอนนี้อาการเมา
อ่ะขอเสียงตบมือหน่อยครับเอาว่า มาชกเต็มที่ครับผม
นาทีสุดท้ายครับ
นาทีสุดท้าย เอาว่าอย่าอย่าให้โดน อย่าให้โดนโอ้ยโอ้ย ต่อยมาเตะมาขอหนักๆเออแลกกันไปเลยแลกกันไปเลย แลกกัน โอเคโอเค เออ เอ้ย เอาอะเอา เอ้ย เอ้ย คู่นี้มันจริง เดือดจริงโอ้โห
สามสิบวิสุดท้าย
นี่ฮะ บางคนบอกสองยกสามยกพี่ปีเตอร์ยืนไม่ได้ยืนสบายเลย โอ้โหเอ้ย เอ้ย โอ้ยอย่าให้โดนนะผมบอกเลย หมัดของสิงห์อ้วนนะฮะ โหต้องยอมรับใจเขาจริงคนนี้
พยาบาลครับ สิบวิสุดท้ายครับ
สิบวิสุดท้ายครับ
พยาบาลเตรียมตัวหน่อย
สุดยอด
เจ็ด
นะฮะต้องยอมเขานะครับ
หก ห้า
คนนี้
สี่ สาม สอง หนึ่งหมดเวลา
โอเคครับผมไปเลยขอเสียงตบมือด้วยครับ
พยาบาล พยาบาล
นะบนเวทีเราชกกันเต็มที่นะครับผมจบเกมมานะครับผมเป็นเพื่อนเป็นมิตรภาพนะครับผมดูแลกันต่อนะครับผมนะ นะหลายๆคนอาจจะแบบเฮ้ยตัวใหญ่อย่างนี้เนี่ยไม่มีกำลังชกสองยกหรอกนะครับผมนะโอ้โหแต่นี่เขาสามารถชกได้สองยกนะ
พยาบาลพยาบาล